สวัสดีค่ะวันนี้มาพบกับ
สวัสดีค่ะ
Bee Family Channel อีกเช่นเคยนะคะ วันนี้เราจะออกเดินทางไปทางเหนือของประเทศฟินแลนด์นะคะ ไปดูไปดูแสงเหนือใช่ไหมคะลูก
อันนี้ อันนี้นะเป็น อันนี้เป็น
เราเออ เราจะเอารถนะคะ เอารถไปขึ้นรถไฟนะคะ เพราะว่าถ้าขับรถไปเองสิบสองชั่วโมงค่ะ
อัน อันนี้เป็นอันนี้เป็นหม้อกี่ของเรานะคะ
ค่ะ ถ้าเอารถขึ้นไปเอารถไปเองน่ะจะสิบสองชั่วโมง แต่ว่าคือมันนานเกินไปก็เลยจะเอาเอารถไปขึ้นรถไฟค่ะ
ฮี เด็ก เด็ก
เด็กๆจะได้นอนในรถไฟเราตีตั๋วนอนเลยค่ะ
ปากเลอะ ปากเลอะนิดเดียวค่ะ
โอเคค่ะ ไปดูกันนะคะ ว่าการเดินทางของเราจะเป็นยังไงกัน เดี๋ยวมาอัปเดตให้ดูเรื่อยๆนะคะ ไปดูกันเลยค่ะ ขอบคุณค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณหรือยังลูก
ขอบคุณค่ะ
เราเอาบรรยากาศสวยๆตามท้องถนนมาให้ดูกันนะคะทุกคน ก่อนจะเอารถไปขึ้นรถไฟนะคะ เราจะเอาเราจะรอ รถอยู่ตรงนี้เนาะ รอเอารถขึ้นรถไฟ ตรงนี้สถานีรถไฟตรงนั้น ตรงนี้ เอารถจอดรอไว้รถไฟ เออพ่อขับรถไปแล้วนะ ขับรถขึ้นรถไฟแล้วนะ เรารอพ่ออยู่ตรงนี้นะคะทุกคน ตรงนั้นนะ ขับขึ้นรถไฟแล้ว นี่ทางขึ้นรถไฟ ดูมิรอแม่อยู่นั่นนะคะ อยู่กับน้อง อยู่ตรงนั้นเดี๋ยวมามิมา นี่ค่ะ นี่นะทุกคน อ่ะเดินมาเดินมา เห็นไหม นี่เขาขับขึ้นไปตรงนั้นนะ ขับขึ้นไปแล้ว โอเค ไป เราก็รอพ่ออยู่ตรงนี้ใช่ไหมคะ ไปเดินไปเดินไปเดินไปรอพ่อตรงนู้นมันหนาวค่ะ หนาวมือไหมลูก เย็นมือไหมคะ หนาวหนาวหนาวค่ะ มีสู้ตายค่ะ รอรถไฟใช่ไหมคะ นี่นะทุกคนรอรถไฟอยู่นะ สี่ทุ่มสี่สิบห้าเราก็ได้ขึ้นรถไฟแล้วเมื่อกี้เอา เอารถ ขึ้นไปรถไฟแล้วแต่ทีนี้เราก็เหลือแต่เราที่จะขึ้นรถไฟตีตั๋วนอนนะคะ สิบสองชั่วโมงในการเดินทางไปทางเหนือนะคะ ขับรถไม่ไหวพ่อก็เลยเอารถไฟ เอารถไฟขึ้นเลยค่ะ เอาเอาเอารถขึ้นรถไฟค่ะทุกคน เรามานั่งไกลๆคุณนะ นั่งไกลทุกคนค่ะนี่ คนก็มีปะปายแต่ว่าเรานั่งไกลๆ น่าสงสารลูกเนาะ เหมือนมาขออะไรเลยลูก ตอนนี้เรากำลังเดินไปขึ้นรถไฟนะทุกคน อุโกะระวัง ไปตอนนี้เรา เข้ามาในห้องนอนรถไฟแล้วนะทุกคน
มีเตียงสองชั้น
โอเคไป
ไป
นี่ ดูข้างนอก
อันนี้ค่ะเรา
อันนี้ห้องเรานะทุกคน
ไป สิ
ถึงห้องแล้ว นี่ค่ะ เราจะมารีวิวห้องนอนในรถไฟนะทุกคนเราเอารถขึ้นรถไฟเสร็จแล้วหนู
สวัสดีค่ะ
มันมีสองอันนะสวัสดีค่ะยังลูก
หนึ่งสอง
เออมีสองชั้นนะทุกคนอันนี้นะคะ
อันนี้สองชั้นนะคะหนูชอบสองชั้นมากเลย
เออ เออมันก็จะ
อันนี้ห้องน้ำนะคะอันนี้เป็น
เออเอาไปดูห้องน้ำก่อน
อันนี้เป็นบันไดค่ะเดี๋ยวเปิดให้ดูน่ารักขึ้น
ออกก่อนค่ะอ่ะอ่ะเดี๋ยว อ๋ออยากขึ้นไปเดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งครับก็อยากไปหาพ่อนี่ห้องน้ำนะห้องน้ำก็สะอาดนะทุกคน
นี่ค่ะ
ห้องน้ำก็โอเคนะ
ตรงนี้หนูชอบมากเลยเพราะมันสวย
เออ
ตรงนี้สามารถเปิดได้ด้วย
โอเคโอเคมาพี่ลูมี่ไม่จับ
ตรงนี้ก็สามารถเปิดเองแล้วก็ตรงนี้ก็เปิดเองได้
โอเค โอเคโอเค ขอบคุณค่ะ
แม่มีรถโอ้โห
ชอบไหมคะ
ชอบแม่รักแม่ไปอันนี้
หรอ ไปไหนครับ
อันนี้
โอเค บ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบายค่ะ ฮิ
ครับ
เวียนหัว ไม่มีรถจอด
รถไฟครับลูกรถไฟครับ แล้วก็ ตรงนี้
คนนอนเออ ไม่ออกไปไปไหน
ตื่นแล้วเด็กๆเรานั่งรอกันจะได้ลง จะได้ลงรถไฟแล้วนะคะตอนนี้ประมาณ สิบโมงเช้า สิบโมงเช้า นิดๆนะคะ ยังไม่ถึงที่หมายของเรานะคะเดี๋ยวก็จะได้ลงแล้วเมื่อคืนเมื่อคืนขึ้นรถเอารถ เมื่อคืนขึ้นรถไฟประมาณเกือบเที่ยงคืนนะคะห้าทุ่มครึ่ง กว่าจะถึงทางเหนือก็ ประมาณ สิบสองชั่วโมงนี่เด็กๆนั่งรอกันแล้วค่ะ รถไฟจอดแล้วทุกคน รถไฟจอดแล้วเดี๋ยวเราก็จะไปโมกิไปบ้านพักตากอากาศนะคะทุกคน รอรถพ่อมารับอยู่นะพ่อไปเอารถอยู่ มี ถึงตอนเช้าเลย จะถึงบ้านพักของเราแล้วนะคะทุกคน กว่าจะถึงบ้านพักก็ปาเข้าไปบ่ายโมงแล้ว เด็กๆบอกหิวข้าวแล้วเมื่อเช้าตื่นมายังไม่ได้กินอะไรเลย นี่จะถึงบ้านพักเราแล้วค่ะ ที่ต่างๆ ได้หรอไหม เราถึงแล้วนะทุกคนโอ้ บี้ <laughs> ถึงแล้วค่ะ เด็กๆเป็นยังไงมั่งถึงกับห้องพักกันแล้วค่ะลูกง่วงไหม หิวข้าวไหม ปะเราเข้าไปห้องพักกันเนาะ เข้าไปบ้านพักกันค่ะถึงแล้วค่ะ